ราชาลูกหนังทั่วโลกร่วมมือกับเพจเลิฟหงแดงขอเสนอ สัญญาณ 3 ข้อชี้ฮาวี เอลเลียตจะเป็นขีปนาวุธของลิเวอร์พูลในอนาคต 1. โมฮัมเหม็ด เอลเลียต ฮาวี เอลเลียตไม่ได้เกิดที่อียิปต์ไม่ได้นั่งรถหลายชั่วโมงเพื่อไปสนามซ้อมฟุตบอลแบบเดียวกับที่ซาลาห์ทำสมัยเป็นเยาวชน แต่เด็กอายุ 18 คนนี้มีสายสัมพันธ์บางอย่างที่ยึดโยงกับโมฮัมเหม็ดเอาไว้ ย้อนกลับไปหลายปีก่อนสมัยที่เรอัลมาดริดเชิญฮาวีเข้าไปดูแคมป์ฝึกซ้อมเพื่อเซ็นตัวเขาเข้าเป็นเด็กในอะคาเดมีทีมงานของราชันชุดขาวเสนอว่าจะให้เซร์คิโอ รามอสกัปตันของเรอัลมาดริดเป็นคนพาชมเบอร์นาเบล ฮาวีปฏิเสธคำเชื้อเชิญดังกล่าวโดยการตอบกลับไปว่า ขอบคุณนะแต่ไม่เอาดีกว่าผมไม่ชอบในสิ่งที่เขาทำกับซาลาห์ในนัดชิงยูฟ่าในปี 2017 ถึง 2018 จริงอยู่ที่ฮาวีเป็นแฟนลิเวอร์พูลแต่สิ่งที่รามอสทำกับซาลาห์ในปีดังกล่าวสร้างความเจ็บปวดให้กับเอลเลียตไม่น้อยเพราะทุกครั้งที่เอลเลียตมองซาลาห์เขาไม่ได้มองเห็นนักเตะคนหนึ่งเท่านั้นแต่ยังทาบเงาของตัวเองลงไปบนตัวของซาลาห์อีกด้วย แม้ทรงผมของซาลาห์และเอลเลียตจะต่างกันราวฟ้ากับเหวแต่นักเตะสองคนนี้ใช้เท้าซ้ายเล่นบอลและตำแหน่งที่ทั้งสองคนถนัดที่สุดก็คือปีกขวา เทคนิคการทำประตูของฮาวีเหมือนถอดแบบมาจากซาลาห์ไม่มีผิด นั่นคือการตัดบอลเข้าซ้ายก่อนปั่นด้วยเท้าข้างถนัดส่งบอลเสียบเสาไกล แฟนลิเวอร์พูลที่ไม่ได้ตามดูฮาวีในแชมเปี้ยนชิพอาจไม่ได้เห็นภาพสักเท่าไหร่แต่เกมกับแอตเลติกบิลเบานาทีที่ 71 นั้นประจักษ์แจ้งต่อสายตาทุกคนเมื่อ JK ถอดโชต้าออกจากสนามแล้วขยับให้เอลเลียตขึ้นไปเล่นตำแหน่งที่ถนัดที่สุดของเขาคือปีกขวา จากนั้นก็เลื่อนซาร่าไปยืนเป็นหน้าเป้าเมื่อทุกอย่างลงล็อกเมื่อเอลเลียตสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษเขาก็ไม่ลังเลเลยที่จะลั่นไก แต่เทพีแห่งโชคยืนอยู่ข้างบินเบาในเกมวันนั้นแทนที่บอลจะฮุบตะข่ายมันกลับส่ายออกกระแทกสามเหลี่ยม นี่ไม่ใช่การเลียนแบบซาลาห์แต่มันคือการถ่ายทอดสุดยอดวิชาจากดาวซันโวพรีเมียร์ลีก2สมัยให้กับรุ่นน้องต่างหาก มีบทสัมภาษณ์จาก The Athletic ที่เขียนเอาไว้ตั้งแต่เดือนมีนาโดยฮาวิให้สัมภาษณ์ว่าซาร่าคือราชาการได้ลงซ้อมลงแข่งขันกับเขาทำให้ผมได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง เขาคือแบบอย่างของผมเขาบอกเคล็ดลับหลายๆอย่างตั้งแต่วิธีเล่นเวทในยิมไปจนถึงวิธีการจบสกอร์ 2. ได้ครูดีมีชัยไปกว่าครึ่งโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ไม่ใช่คนเดียวที่ชี้แนะเอลเลียตฤดูกาลที่แล้วของฮาวิกับแบล็กเบิร์นคือช่วงเวลาแห่งการหมักบ่มความเป็นสไตรเกอร์ที่แท้จริง สถิติทำประตู 7 ครั้งแอสซิสต์ 11 ของเอลเลียตไม่ได้มาเพราะโชคช่วย กุนซือของกุหลาบไฟเวลานี้มีชื่อว่าโทบี้โมเบ เขากับเจอร์เก้น คล็อปป์เหมือนกันตรงที่ยึดถือเกมรุกเป็นหัวใจสำคัญ โมเบกล่าวถึงปรัชญาการทำทีมของตัวเองเอาไว้ว่า ฟุตบอลของผมมีกฎอยู่ 2 ข้อ ข้อแรกคือโจมตี และข้อที่ 2 คือการทำข้อแรกซ้ำๆ โดยปรัชญาชิ้นนี้ของโมเบทำให้กุหลาบไฟในปี 2020-2021 จบอันดับ 15 แต่สโมสรมีนักเตะที่เป็นรองดาวซัลโวอย่างอดัมอาร์มสตรองทำประตูไป 28 ลูกอย่างบ้าคลั่ง และมีเอลเลียตเป็นนักเตะที่แอสซิสต์สูงเป็นอันดับที่ 3 ของแชมเปี้ยนชิพ 3 ถึงเวลาเจียระไน โทบี้โมเบอาจจะเป็นนักเจียระไนเพชรที่มีชื่อคนหนึ่ง แต่กุนซือที่ปั้นดินเป็นดาวได้เก่งกว่าก็คือเจอร์เก้น คล็อปป์เขาคือกุนซือที่เขียนเรื่องราวให้กับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้สร้างฝันให้โอบาเมยอง และชุบชีวิตปีกตกอับในพรีเมียร์ลีกจากเชลซี ให้กลายเป็นดาวซัลโวที่ลิเวอร์พูลอย่างโมฮาเหม็ด ซาลาห์ ถ้าเจอร์เก้น คล็อปป์มองเห็นแววในนักเตะคนไหน รับรองได้เลยว่ามีโอกาส 85% ที่นักเตะคนนั้นจะเจิดจรัส หลังการแข่งขันกับแอตเลติกบิลเบาจบลง เจอร์เก้นเห็นแววนั้นในตัวฮาวีเขายืนยันอย่างชัดเจนว่า เด็กอายุ 18 คนนี้อยู่ในแผนการทำทีมของเขา หากฮาวีรักษาความฟิตแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ วงการลูกหนังทั้งวงการจะสั่นสะเทือนเพราะเขา ตอนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกเขามีอายุ 18 ย่าง 19 ปี แต่กระนั้นอเล็กซานเดอร์ก็ยังสวมบทบาทของกองหลัง ในขณะที่ JK ไม่ได้ปั้นแนวรุกเยาวชนมาหลายขวบปีแล้ว หากเอลเลียตสามารถเจิดจรัสแสงเหนือวงการลูกหนังได้ เวลานั้นผู้คนจะศรัทธาในความสามารถของการโค้ชนักเตะ มิใช่เพียงการถลุงเงินเพื่อซื้อความสำเร็จเท่านั้น โจ โกเมซ การแข่งขันในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเป็นเรื่องดีและมีประโยชน์มาก โจ โกเมซมองว่าการแข่งขันในระดับสูงเพื่อแย่งตำแหน่งในแนวรับจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับลิเวอร์พูลหลังจากเขาลงจับคู่กับอิบราฮิม่า โกนาเต้ส่วนใหญ่ของเกมเอาชนะโอซาซูน่า 3-1 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายเกิดขึ้นเพียง 24 ชั่วโมงหลังจากเจอมาติบและเฟอร์กิล ฟานไดค์จับคู่กันในเกมเสมอแอตเลติกบิลเบา 1-1 และโกเมซเชื่อว่าการแข่งขันที่มีอย่างสูงในแนวรับเวลานี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ มันเป็นส่วนหนึ่งของการอยู่กับสโมสรชั้นนำตามความคิดของผม เขากล่าวกับ liverpoolfc.com นี่คือสิ่งที่เหมาะสมกับสโมสรนี้ และคือสิ่งที่เราทุกคนยอมรับ การแข่งขันเป็นเรื่องที่ดีและมันเป็นประโยชน์ แต่เราทุกคนสามารถเรียนรู้จากกันและกัน และผมคิดว่าเราแต่ละคนมีความแตกต่าง และเรามีคุณภาพในระดับสูง แน่นอนว่าการมีนักเตะอย่างรีสและแนทและเบนและคนอื่นทุกคนอยู่ในระดับท็อปและมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับฤดูกาลนี้ โกเมสยังพูดถึงโกนาเต้เป็นพิเศษว่าอีบูเป็นนักเตะระดับท็อปเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและปรับตัวเข้ากับสไตล์การเล่นของเราได้ทันทีแน่นอนว่าบางครั้งมันก็มีความเข้มข้นสูงมากแต่เรามีคุณลักษณะทุกอย่างที่จะรับมือกับมันได้ตามความคิดของผม นักเตะวัย 24 ปีที่พักยาวตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วจากการบาดเจ็บเข่ากล่าวถึงความยินดีที่กลับมาลงเล่นในแอนฟิลด์แบบมีแฟนบอลต่อไปว่ามันเป็นเส้นทางที่ยาวไกลที่ทำให้ผมยินดีมากในวันนี้ไม่ใช่แค่วันนี้แต่ยังรวมถึงเด็กๆและการฝึกซ้อมอีกครั้ง ผมชอบมันมากและผมไม่อยากจะอิ่มเอมกับมันมากนักแต่ผมเข้าใจว่ามันดีแค่ไหนที่ได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลอย่างนี้วันนี้บรรยากาศพิเศษมากอีกครั้ง เราโชคดีที่ได้รับกำลังใจแบบนี้และสเตเดียมอย่างนี้สามารถสร้างบรรยากาศที่พิเศษอย่างนี้แน่นอนว่าสำหรับคนอย่างผมและเวิร์ชมันเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราที่ผมสนุกสนานกับมันอย่างแน่นอน เขายังทิ้งท้ายถึงฤดูกาลที่จะเริ่มต้นในเกมเยือนนอริชวันเสาร์นี้ว่าผมคิดว่า2เกมนี้สมบูรณ์แบบมากและผมคิดว่าทุกคนเพิ่มความเข้มข้นมาอีกขั้นในค่ำคืนนี้ทุกคนรอคอยการเริ่มต้นของฤดูกาลและนั่นคือตอนที่งานของเราเริ่ม มันจะเป็นทริปที่ยากมันยากที่จะไปเยือนนอริชแต่เราพร้อมแล้วและนั่นคือเหตุผลที่เรามาอยู่ที่นี่นั่นคือทุกอย่างในการทำงานของพรีซีซั่นสำหรับสิ่งที่เราทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยอยู่ เขาโชว์ฟอร์มออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมคล็อปและลินเดอร์ยกย่องฟอร์มของวูดเบิร์น เจอร์เก้น คล็อปและเปปิน ลินเดอร์สยกย่องฟอร์มในช่วงพรีซีซั่นเบน วูดเบิร์นหลังจากกองกลางรายนี้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในเกมกับโอซาซูน่าเมื่อวันจันทร์ เบนพลาดส่วนเล็กๆของพรีซีซั่นแต่นอกจากการพักนิดๆหน่อยๆนั้นเขาแสดงตัวตนออกมาในระดับท็อปในทิศทางที่ยอดเยี่ยมมากคล็อปกล่าวกับ liverpoolfc.com เขาเล่นในช่วงพรีซีซั่นผมคิดว่า 4 5 6 7 ตำแหน่งเล่นแบ็คขวาทำได้ดีมากเล่นกองกลางได้ดีมากเล่นวีคได้ดีมากเล่นเป็นเบอร์ 9 ทำได้ดีมากซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆขณะที่ลินเดอร์ประสานเสียงในเรื่องนี้เช่นกันว่าเป็นอีกครั้งที่เบนเล่นได้อย่างน่าทึ่งมาก พลังงานที่เขานำมาให้กับทีมชัดเจนว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการฟุตบอลที่ชาญฉลาดการเคลื่อนที่ที่ดีและเขาสร้างความไม่สมดุลกับคู่แข่งตลอดเวลากับการเล่นบอลของเขาแต่ยังรวมถึงการเคลื่อนที่ตอนที่ไม่มีบอลอีกด้วย ผมมีความสุขมากกับเขาเหมือนกับหลายๆทีมที่ไม่ง่ายในการเล่นกับเขาแต่เขามีอนาคตที่แอนฟิลด์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ